สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่ใน Zuki Moba อีกสักคลิปหนึ่งหลังจากคลิปเมื่อกี้ทำการสมัครเพื่อที่จะเป็น whitelist ของเขานะก็คือได้ซื้อเหรียญในราคาถูกในราคาเหรียญที่ออกมาเป็น whitelist นั่นแหละ ต่อไปก็จะมี AirDrop นะครับต่อไปหลายอันเลยนะถ้าใครติดตามข่าวก็ให้มาที่ทวิตแล้วก็พิมพ์ว่า Zuki Moba Zuki นะครับ Moba เอาผิดอะไรผีเนี่ย Zuki Moba นะครับ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ประมาณ 100,000 คนก็ถือว่าเยอะนะพวกเรา นะครับ ไม่ได้ถือว่าเยอะหรอกคือเยอะเลยแหละนะเกมยังเพิ่งเป็นกระแสอยู่ไม่นานแล้วก็มีผู้ติดตามขนาดนี้นะครับ แล้วก็ติดตามได้อีกช่องทางก็คือทวิตของเขานะแล้วก็ไม่ใช่ดิอีกทางหนึ่งก็ Discord ของเขาแล้วก็ Telegram ด้วยนะครับก็มีอยู่ Facebook อีกช่องหนึ่งนะครับก็ไปกดติดตามไว้เยอะๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้เขาปักหมุดอยู่ก็คือตัวกิจกรรมตัวนี้ซึ่งหลายวันนะครับ มาร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 13นู่นผมไม่ได้ว่างทำไม่ได้ว่างอยู่เพราะไปร่วมงานบุญของบริษัทอยู่เนาะทีนี้มาดูนะครับใครอยากทำกิจกรรมอื่นก็ลงมาเรื่อยๆนะก็อาจจะมีอะไรเยอะๆหลายอันอยู่มั้งเนี่ยนะครับ นะก็ลองดูนะครับอันนี้ของ Coin Market Cap ก็มีนะครับผมแต่ผมขอทำตัวนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นตัวที่เขาปักหมุดไว้นะก็จะได้ตัวของ Ruby Box นะครับก็ตามนี้โดยคุณจะต้องกดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ตามนี้นะแปลหน่อยสิ นะครับประมาณนี้นะแล้วก็กดทำไม่ได้ยากนะครับอันนี้ผมก็ เป็นการใช้ referral ของผมเพื่อจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาทำกิจกรรมของเขาเพื่อจะมารอซื้อกล่องนี้นะ โอเค นะครับ นี่ก็ ตั้งแต่วัน ที่ 15 พฤศจิกถึง 24 ธันวายาวมากนะครับนี่ตามนี้เลยตอนนี้เหลือเวลาอีก 36 วันพวกเราก็ทำกันเพื่อที่จะสะสมและ follow แล้วกันเนาะ อันดับแรกคุณก็กดตามนี้นะทำตามนี้เลยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ยากนะ <laughs> โอ้ไม่ต้องบอกอะไรเยอะเลยนะก็เสร็จแล้วก็ copy referral นี้ไปส่งให้เพื่อนๆนะครับคุณสามารถจะมาแปะไว้ในตัวของ Discord นะครับได้ด้วยนะ Discord TonnamGG นะครับแล้วก็มีกลุ่ม นี้นะครับเป็นกลุ่มแบ่งปันของเรานะครับคุณสามารถเอา referral ของคุณถ้าคุณเล่นเกม NFT คนเดียวคุณมาพูดคุยกันในนี้ได้นะเรามีกลุ่มชุมชนนะครับของ Discord ซึ่ง ผมแหละเป็นผู้ก่อตั้งนะครับแล้วก็มีพี่บอสพี่แชมป์ พี่ ตูนนปออยู่ก็เป็นเพื่อนๆแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่เก่งๆในเกมต่างๆก็อยู่ในนี้นะครับ ก็ ที่คุณจะแบ่งปันได้2ห้องนะก็ Whitelist IDO นี้ก็สำหรับไว้แชร์ เกี่ยวกับอยากจะแบ่งปัน Whitelist IDO ส่วน AirDrop ตรงนี้คุณก็มาวางไว้ได้เลยครับนี่ วางปั๊บก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ อันนี้ผมปัก2อันละเอาลบก่อน นะครับก็ประมาณนี้คุณก็มาแปะไว้ได้นะ สำหรับผู้ใช้ทั่วไปนะอย่าเข้ามาที่กูรูนะครับให้เข้ามาตรงนี้นะครับอันนี้ของกูรูคือคัดเรียบร้อยแล้วว่าผู้ที่มาแปะคือเป็นผู้คัดกรองเบื้องต้นนะครับ แต่สำหรับสมาชิกใหม่นะครับให้เข้ามาตัวของ อยู่บนอะไรมั่งนะครับเนี่ยแจ้ง AirDrop ร้อนๆนะครับเนี่ยคุณสามารถแปะแอดมินจะแปะได้2ช่องนะแต่พวกเราผู้เล่นหน้าใหม่แปะช่องเดียวก็พอเพราะ เดี๋ยวจะโดน อาจจะต้องคัดสรรหน่อยเพราะนี้มีสแคมเยอะนะครับก็เลยต้องคัดสรรให้เรามาแปะกันที่เดียวพออีกที่หนึ่งก็คัดกรองจากผู้ที่ พูดคุยกับเราบ่อยๆนะครับก็สามารถจะไปแปะได้ที่นู้นนะ โอเคสำหรับสมาชิกใหม่ก็ช่องนี้ก่อนมาคุยกับเรานานๆได้แต่งตั้ง ให้หรือคุยกันจนรู้จักคาดหน้าค่าตากันได้ก็สามารถไปได้2ช่องแหละนะครับ นะมาอยู่กันก่อนมาคุยกันก่อนตามนี้ทุกคนยังไงฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วก็ฝากและ follow ของผมด้วยนะ เพื่อที่จะได้ AirDrop กล่องนั้นมาเล่นเกมนี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับผม